นายทะเบียน ของกกต ไม่ได้มีความเห็น
ครับ
แต่นายทะเบียนกกตเนี่ยไปนั่งในกกต
ในฐานะ
และ ในฐานะประธานกกต
ครับ
ไม่ได้ทั้งนั่งในฐานะนายทะเบียน ประชาชนก็เลยแคลงใจเฮ้ย ก็คุณวิชิตนี่เป็นทั้งประธานกกตและเป็นนายทะเบียนด้วยก็นั่งประชุมอยู่คุณบอกว่าเอ๊ะเขาไม่ใช่
ครับ
ในฐานะนายทะเบียนเหรอเนี่ย ก็เลยเกิดความแคลงใจว่าเมื่อไม่ผ่านนายทะเบียน
ครับ
แล้วเอาเข้าประชุมกกตแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเลยเขาบอกอันนี้มันผิดขั้นตอน
ครับ
อันนี้ต้องยกคำร้องอันนี้
อ๋อครับ
ครับผม
ครับก็พี่คำนวณก็บอกว่า พี่น้องประชาชนมีความรู้สึก สงสัยสับสนนะครับว่าประธานกกตกับ นายทะเบียนกกตเนี่ยใครจะเป็นใครกันแน่สวมหมวกสองใบเข้าในที่ประชุมแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นประธานกกตหรือว่าเป็นนายทะเบียนกกตนะครับพี่ประเกียรติแล้วครับเป็นยังไงครับความรู้สึกที่กระทบต่อพี่น้องประชาชนและผู้รักความยุติธรรมทั้งหลายมีความรู้สึกว่ากระทบไหมครับ
คือการที่มีคำร้องยุบพรรคประชาธิปัตย์นะ ก็ประเด็นมันอยู่มีสองกรณีก็คือว่า กรณียี่สิบเก้าล้านซึ่งเป็นภาษีของประชาชน มีข้อกล่าวหาว่าเป็นการใช้เงินยี่สิบเก้าล้านโดยมิชอบ และส่วนสองร้อยห้าสิบแปดล้านเนี่ยก็รับบริจาคมาแล้วแต่ไม่ได้ลงบัญชี
ครับ
คือทั้งทั้งสองอย่างนี้ผิดตามกฎหมายคนละมาตรานะ คืออันแรกผิดมาตราแปดสิบสองของกฎหมาย รัฐธรรมนูญประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พรรคการเมือง ครับ
ส่วนอันหลังนี่ผิดตามมาตราหกสิบ เก้าสิบสี่
ครับ
ทีนี้ประชาชนที่ได้ทราบข้อเท็จจริงหลังจากที่มีข่าวเรื่องขอยุบพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปเนี่ย ได้ทราบข้อเท็จจริงว่าเรื่องนี้ผิดไงนะผิดแน่ๆ ก็มีความ กังวลใจว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะตัดสินให้ผิดหรือไม่ พวกที่เชียร์ประชาธิปัตย์ก็บอกว่าขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าไม่ผิด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพวกที่เชียร์อย่างนี้ก็รู้แล้วว่าข้อเท็จจริงมันผิด เพราะฉะนั้นคงไม่รอด แต่เมื่อ การตัดสินที่ค้านกับความรู้สึกของประชาชนเช่นนี้นี่นะ ก็ทำให้ประชาชนผิดหวัง ในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยเช่นนั้นนะครับอันนี้คือความรู้สึกโดยทั่วไปของประชาชน ผมเองออกไปช่วยสมาชิกหาเสียงในภาคอีสาน ทุกจังหวัดนะฮะ คำถามนี้คำถามที่ท่านวิชิตถามผมเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ก็ถูกถามจากประชาชนทั้งนั้น และก็ ก็บ่น โดยทั่วไปว่าการวินิจฉัยของศาลเนี่ย น่าจะมีความเป็นสองมาตรฐาน คำวินิจฉัยที่ออกมาเป็นตัวหนังสือเป็นกระดาษอย่างนี้ ในเรื่องนี้เนี่ย น่าจะเชื่อได้ว่า เปรียบเสมือนใบเสร็จสองมาตรฐานของของตุลาการ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าน่าเสียดาย ความรู้สึกของประชาชนที่มี ต่ออำนาจตุลาการเนี่ยเคยเป็นความรู้สึกที่ดีตลอดมาและคาดว่า คาดหวังและเชื่อหวังและให้ความมั่นใจว่า อำนาจตุลาการจะประสานความยุติธรรมให้ประชาชนได้ แต่พอเกิดปัญหาเรื่องนี้เนี่ย ผิดหวังมากครับ
ผิดหวังมาก
นี่ก็อยากจะกราบเรียนให้ทราบ
ก็เท่ากับว่าพี่ประเกียรติก็เข้าใจดีเหมือนกันนะครับว่าพี่น้องประชาชนค่อนข้างจะผิดหวังแล้วก็คลางแคลงใจในคำวินิจฉัย เพราะฉะนั้น ก็เป็นหน้าที่ของพี่ประเกียรติและพี่คำนวณนะครับคงวันเดี๋ยวคงต้องอธิบายความต่อไปว่า ข้อสงสัยต่างๆที่พี่น้องประชาชนส่งทั้งคำถามมาที่ผมส่งทั้ง ทั้งโทรศัพท์มาที่ผมนะครับรวมทั้งท่านผู้ชมที่ชมในห้องก็มาสอบถามถึงในห้องส่งนี้นะครับท่านก็บอกว่าเอ๊ะไอ้ข้อสงสัยมีต้องเยอะแยะนี่เดี๋ยวใครจะตอบได้วันนี้แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตอบกันก็ถามพี่คำนวณก่อนเลยครับ ผลของคำวินิจฉัยกรณีตุลาการรัฐธรรมนูญที่ท่านวินิจฉัยเนี่ย ประเด็นหนึ่งที่พี่น้องเขาอยากจะถามว่า ศาลรัฐธรรมนูญหรือตุลาการรัฐธรรมนูญจะใช้วิธีพิจารณาในระบบกล่าวหาหรือระบบ ไต่สวน และระบบกล่าวหากับระบบไต่สวนนี่มันแตกต่างกันยังไงครับพี่คำนวณครับ
คือ ผมไปเจอไอ้ระบบไต่สวนเนี่ยกล่าวหาในเรา เรา ชิน กับระบบนี้มานานนะเพราะในกระบวนการของเรามันระบบกล่าวหามาตลอด แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ข้อกล่าวหานั้นได้โดย โดยวิธีพิจารณาที่กำหนดไว้ในกฎหมาย แต่ระบบไต่สวนนี่ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในดุลพินิจของศาลนะฮะที่ที่เขาจะเหมือนที่ศาล อาญา ของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับในเรื่องนี้ก็ ในศาล อาญาของศาลฎีกาที่ว่าเนี่ยมันเป็นระบบ ไต่สวนนะฮะ ไต่สวนมันผิดประเภทไปนิดนึงก็คือว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ย อำนาจในการจะซักถาม พยานเนี่ย นะครับอยู่ที่ผู้พิพากษา ท่านจะให้ถาม เราตั้งคำถามไปยี่สิบ สามสิบข้อท่านบอกผมอนุญาตให้ถามสามข้อสี่ข้อ เหมือนท่านวิชิตเป็นทนายความเนี่ย ท่านท่านต้องเตรียมคำถามขึ้นไปเลย นะครับแล้วก็ ศาลก็จะเป็นคนถามเอง
คือศาลมีหน้าที่ค้นหาความจริง
ทางศาลมีหน้าที่ค้นหา
มีหน้าที่ถามค้นหาความจริงแต่คู่ความมีหน้าที่สนับสนุนศาล
มีมีหน้าที่ถาม มี มีมีหน้าที่ส่งให้ศาลถาม
ส่งเอกสารส่งหลักฐานให้ศาล
ส่งหลักฐานให้ศาลนะฮะอันนี้ก็ก็ปรากฏว่าไอ้ระบบเนี้ยจริงๆเราไม่เคยชินกับมัน
ครับ
นะครับเพิ่งมาเพิ่งมาโผล่ไอ้ตอนรัฐธรรมนูญยุคใหม่เนี่ยนะว่าในระบบ ไต่สวนเนี่ยมันเป็นผลดีหรือไม่ดีจากประสบการณ์ที่เราไปเจอมาในศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาที่ว่าเนี่ยเรามองเห็นว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยกว่าเรา ท่านวิชิตในฐานะที่เป็นทนายมา สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยนะ มันจะเห็นเลยนะครับว่า กว่าท่านจะไปค้นคว้าหาความจริงมาในคดีแพ่งหรืออาญาหรือล้มละลายอะไรมาได้เนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่ดินสู่ข้างบนเลยนะ
ครับ
ทีนี้พอไปถึงศาลเนี่ยท่านบอกว่าเอาหัวเอากลางเอาล่าง คุณถามได้แค่นั้นนะ
เอาครับ
งั้นข้อเท็จจริงมันก็จะไม่ปรากฏชัดเจนนะครับเพราะกว่าที่ทนายจะไปค้นเรื่องต่างๆมาได้เนี่ยมันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเป็นพิเศษในการที่จะค้นคว้า
ครับ
หาหาความจริงมาสู่ศาล นั้นในระบบที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยระบบไต่สวนเนี่ยมันทำให้กระบวนการพิจารณาของของคดี มันจะเกิดประโยชน์ น้อยกว่าระบบที่เคยทำมาที่แล้ว
อ๋อครับพี่ประเกียรติแล้วครับเป็นยังไงครับระบบของตุลาการรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัยคดีใช้ระบบกล่าวหาหรือใช้ระบบไต่สวนครับ
คือ คือระบบกล่าวหา ระบบกล่าวหาเนี่ยเป็นระบบที่คู่ความจะต้องแสวงหาความจริงมาเสนอศาล เอ่อ
คือคู่ความไปหาหลักฐานมา
ใช่
แล้วก็มาเสนอศาล
ใช่
ศาลเป็นกลางนั่งอยู่เฉยๆดูหลักฐานชั่งน้ำหนักพยาน
ศาลเป็นกลางนั่งนั่งเป็นคนที่ไม่เคยเห็น
อ่าแล้วระบบไต่สวนแล้วครับ
แม้จะเห็นก็ต้องไม่เห็น
อ๋อครับ
นี่คือศาล แต่ระบบไต่สวนเนี่ยศาลไปเสาะหาข้อมูลเอง
ครับ
โดยพยานได้รับคำร้องได้รับคำฟ้องคำให้การเนี่ย ศาลไปเสาะหาเอง รู้เอง
ครับ
ทีนี้ปัญหาคือศาลก็คือปุถุชนธรรมดา ไอ้นั้นอยากอันไหนอยากรู้ ก็รู้อันไหนไม่อยากรู้ก็ไม่รู้ก็ได้
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นธรรมของเรื่อง การตั้งคนมาเป็นศาลในสองระบบนี้ มันมีความแตกต่างกันอย่าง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  ดำเป็นขาว ถ้าเราตั้งคนที่ ที่ไม่สุจริตขึ้นมาเป็นศาลในระบบไต่สวนเนี่ย ไอ้ความเป็นธรรมนี่จะไม่มี
ครับ
เหมือนอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ย
ครับ
แต่ในระบบกล่าวหาเนี่ยนะฮะ ศาลเนี่ยแม้จะเห็นข้อเท็จจริงนั้นจริงๆตัวเองก็ไม่สามารถอ้างความอ้างสิ่งที่ตัวเองเห็นได้
อ๋อ
เว้นแต่คู่ความจะเสนอมา
อ๋อถ้าคู่ความไม่เสนอแต่ศาลรู้เองก็เอามาวินิจฉัยไม่ได้
ไม่ได้นี่คือคือสิ่งที่มันแตกต่างกัน
คือระบบกล่าวหาแต่ระบบไต่สวน
ศาลประชา คือคือคู่ความรู้ศาลบอกว่าผมไม่เอาก็ได้
ฮะ อ๋อครับ
นี่คือต่างกันตรงนี้แต่ก็จะเอาอย่างที่ศาลรู้ก็ถึงบอกว่า
อ๋อครับ
ในเมื่อศาลเนี่ย สามารถให้ตัดสินใจว่ารู้เองไม่รู้เองก็ได้ นะฮะจึงเป็นดาบสองคมว่ากับกับคู่ความว่า
ครับ
ไอ้สิ่งที่คุณรู้ทั้งหมดเนี่ยผมบอกผมไม่เอาแต่ผมจะเอาตามใจผมเหมือนเรื่องตัดสินสองเรื่อง
โอ้ครับ
ฮะก็ศาลเอาตามใจตัวเอง
<laughs> ครับก็ ท่านผู้ชมครับ ศาล รัฐธรรมนูญใช้ระบบไต่สวน การไต่สวนก็คือศาลจะค้นหาความจริงเพื่อมาชี้แจงในคำวินิจฉัยในการตัดสินคดีเพื่อให้พี่น้องประชาชน ได้รู้ว่าไอ้ที่เขาฟ้องร้องกันในศาลรัฐธรรมนูญนั้นความจริงมันเป็นอย่างไร คู่ความไม่จำเป็นจะต้องไปเสนอพยานหลักฐานไปแสวงหาพยานหลักฐานมากมายแต่ศาลนะครับจะมีหน้าที่โดยตรงที่จะไปหาค้นหาความจริง ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญไหมครับที่บอกว่า กรณีที่มีการพิจารณาคดีของตุลาการรัฐธรรมนูญนะครับมีอยู่มาตราหนึ่ง สองร้อยสิบหกวรรคสี่ บอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและความเห็นและความเห็นในการวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทุกคน ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างน้อยต้องประกอบด้วย ความเป็นมาหรือคำกล่าวหา สรุปข้อเท็จจริงที่ได้มาจากการพิจารณาคดี เหตุผลในการวินิจฉัยในปัญหาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย และบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่ยกขึ้นอ้างอิง กรณีนี้ศาลได้วินิจฉัยโดยอาศัยข้อกฎหมายอย่างเดียว ไม่ได้วินิจฉัยข้อเท็จจริงเลยว่าพรรคประชาธิปัตย์ผิดตามที่นายทะเบียนได้ยื่นคำร้องหรือไม่หรืออัยการได้ยื่นคำร้องในคดีหลังหรือไม่พี่ประเกียรติได้ว่าไงครับ
ครับกรณีนี้เนี่ย ในข้อบังคับในการพิจารณาความของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ ได้บัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่า ในข้อห้าสิบนะ การที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ตั้งประเด็นในกรณีใดที่จะต้องพิจารณาพิพากษาหรือวินิจฉัย จะต้อง นำมาวินิจฉัยให้ครบทุกประเด็น ตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยสิบหกที่ว่า
ครับ
และ ตุลาการคนใดที่เป็นองค์คณะ จะปฏิเสธที่จะไม่ลงมติก็ไม่ได้ จะปฏิเสธที่จะมาเขียนความเห็นก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยประเด็นเรื่องสองร้อยยี่สิบเก้าล้านหรือสองร้อย
ห้าสิบแปดล้าน
ห้าสิบแปดล้านกับยี่สิบเก้าล้านเนี่ยนะ ได้ตั้งไว้ห้าประเด็น
ครับ
ประเด็นสุดท้ายคือพรรคประชาธิปัตย์ผิดหรือไม่
ครับ
ประเด็นที่ห้านะฮะแต่ประเด็นที่หนึ่งเป็นข้อกฎหมาย ซึ่งศาลก็จะวินิจฉัยได้เองนะฮะ ทีนี้ศาลตอนนี้คำวินิจฉัยกลางออกมาทั้งคู่แล้วนะฮะทั้งสองคดี
ครับ
คือวินิจฉัยข้อกฎหมาย วินิจฉัยประเด็นเดียว
ครับ
ส่วนรายละเอียดไม่เกี่ยวนะฮะ ทีนี้ปัญหามันก็บอกว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร
ครับ
ไอ้สิ่งที่ผูกพันทุกองค์กรคือคำวินิจฉัยกลาง ส่วนคำวินิจฉัยของตุลาการแต่ละท่านเนี่ยไม่ได้ผูกพันแต่สามารถเอามาอ้างอิงได้เท่านั้นส่วนคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
ครับ
ผมก็ยังสงสัยว่าคำวินิจฉัยกลางของแต่ละท่าน ที่จะต้องทำให้ครบทุกประเด็นเนี่ยจะหาเหตุผลอะไร ที่ไปค้านกับความจริงและพยานหลักฐานที่มีอยู่ในสำนวนเนี่ยออกมาสนับสนุนความเห็นว่าให้ยกฟ้องเรื่องนี้
อืม
ให้ยกคำร้องเรื่องนี้ผมยังมองไม่ออก
ครับ นะฮะ
เพราะเรื่องนี้มันค่อนข้างจะชัดเจนเท่าที่ผมสัมผัสผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ว่า เงินยี่สิบเก้าล้าน ที่โอนทั้งหมดไปให้เมสเซอานี่โอนจากประชาธิปัตย์นะ
ครับ
ประชาธิปัตย์รับจากกกตมาเนื่องจากเป็นภาษีประชาชน
ครับ
มาที่ประชาธิปัตย์ยี่สิบเก้าล้านหลังจากนั้นยี่สิบสามล้านโอนไปให้เมสเซอาบอกเอาไปทำป้าย